อันนี้คือชุดทำความชื้น รุ่น เอ็กซ์ ที Auto นะครับ ตัวนี้วิธีการ นี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง จะประกอบด้วย ตัวเครื่องทำความชื้น ไอ้ตัวตัวนี้ที่ใส่น้ำเราเรียกว่าแชมเบอร์ ตัวนี้สายไฟ แล้วก็ คู่มือ นะครับ มีอุปกรณ์มาอยู่ สี่อย่างนี้ วิธีการใช้ต้องใช้คู่กับเครื่องที่มีอยู่แล้ว นะครับ เครื่อง ซี แพป ที่มีอยู่แล้ว เวลาใช้เราก็ เสียบปลั๊ก เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ด้านหลัง นะครับ ส่วนเครื่องเดิมที่เราต่อไฟที่เครื่องนะครับ ปกติเราจะต่อตรงนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ เรา เอาอันนี้เสียบเข้าไปที่เครื่อง แล้วก็ ตัวเครื่อง เราเอามาเสียบแค่ตรงนี้ นะฮะ ตอนนี้จะขอบอกไอตัวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก่อน ตัวนี้ที่จะเอาออกมานะครับ เวลาปกติมันอยู่ที่อย่างนี้นะฮะ เวลาออกมาแล้ว ตัวนี้เอาออกขอออกมาก่อนนะครับ แต่ปกติเราจะเสียบไว้อย่างนี้แหละ แต่นี้จะบอกว่ามันทำหน้าที่อะไรนะฮะ โอเค เราก็เอาสายไฟเสียบเข้าไปที่ตรงนี้ แล้ว ตัวเครื่องนี้มันมี ช่องที่รองรับตรงนี้นะครับ เราให้มันมาดันที่สีขาวตรงนี้ ดันเข้าไป แล้วมันมีจุดอยู่สี่ สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งตัวเครื่องก็มีอยู่สี่จุดเหมือนกัน เราก็เอาวางไว้ นะฮะ อันนี้วางตรงนี้ ตรงนี้เรียบร้อย ต่อไป อันนี้ ที่ใส่น้ำนะครับ แชมเบอร์ เราก็เติมน้ำเข้าไปที่ตรงจุดนี้ เติมระดับสูงสุดไม่เกินตรงนี้ นะฮะ อันนี้เนี่ย ถ้าเราเติมเรียบร้อยแล้ว เวลาเติมนี่อย่ามาเติมตอนที่มันกำลังอยู่ที่หน้าเครื่องนี้ครับ เพราะว่ากลัวเรื่องน้ำล้นเข้าเครื่อง เครื่อง เสียได้นะครับ และเราไม่รับไม่รับประกันด้วย โอเค ทีนี้เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว เติมข้างนอกอย่างนี้ หรือเติมโดยที่มันไม่ชนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เติมข้างนอก อ่า เติมข้างนอก แล้วทีนี้ก็จะใส่เข้าไป เวลาใส่เข้าไปเนี่ย ไอตัวฐานตัวเนี้ย มันจะกดตัวนี้ มันจะกดไปอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันกด เราก็ดันเข้าไป พอดันเข้าไปปั๊บ มันก็จะ เข้าไปชนกับตัวจุดนี้นะครับเราก็ดันเข้าไปได้ นี่อย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เราก็ต่อท่อเดิมที่ต่อท่อที่หน้าเครื่อง อันนี้เวลาเอาออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ดึงออกมา ปกติท่อช่วยหายใจเราต่อเข้าที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นที่ตรงนี้เพราะอากาศมันจะผ่าน จากเครื่องมาเข้ามาผ่านน้ำตรงนี้ก่อน แล้วค่อยออกมาหาเราตรงนี้นะครับ อ่ามาถึงตรงนี้เราจะเปิดเครื่อง อันนี้ นี่ปิดอยู่นะครับไฟไฟเข้ามาแล้ว แต่เราปิดอยู่ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บ เปิดไฟแล้วก็เรามาเปิดไฟที่ด้านหลังเครื่องนี้ นี่ไฟเข้าแล้ว ไฟเข้า ไฟตัวนี้ก็ติดนะครับหน้าจอของเครื่อง อ่า ทีนี้ ไออันนี้เป็นปุ่มปรับระดับความร้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราเมืองไทยก็อยู่กลางๆสามนะฮะ แล้วก็ เราใส่ ตัวแชมเบอร์ที่ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วดันเข้าไปเดี๋ยวสังเกตว่ามันจะมีไฟติดตรงนี้ ใส่เข้าไปอ่าไฟติดพอไม่ถึงผ่านมันเป็นเหมือนสวิตช์ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้แหละฮะ ก็ ใช้งานได้พอเปิด ลมก็ออกมาตรงจุดนี้นะครับเนี่ยนี่ลมออกมาแล้ว นะฮะ อย่างนี้ก็ใช้ใช้งานได้ ปกตินะฮะ โอเคทีนี้วิธีการที่จะดูแลทำความสะอาด เราปิดเครื่องตัวนี้แล้วก็ปิดข้างหลังเครื่อง นะครับ ไฟดับแล้วก็เอา